สวัสดีครับ ผมลุคคาสซิดีดอเรียนกับรายการฝรั่งป๊อก ป๊อก こんばんは、私はルクです。Bonjour, je m'appelle Luc. Hola, me llamo Lucas. Luke Cassidy Dorian สวัสดีครับ ผมลุคคาสซิดีดอเรียน มาจากอเมริกา เกิดมา สามสิบสาม ปีที่แล้ว มาอยู่เมืองไทย ก็ห้าหกปีที่แล้วนานเหมือนกัน เป็นครูสอนโยคะและเป็นนักเรียนที่มหาวิทยาลัยรามคำแหง เรียนคณะมนุษยศาสตร์เอกภาษาไทย บี ที ซี ที่ที่มาเมืองไทยบังเอิญมาก ไปไปอินเดียไปเรียนกับท่านท่านกรุจี อาจารย์ที่สอนโยคะแล้วมีเพื่อนคนหนึ่งชวนมาเที่ยวเมืองไทย เราเริ่มคิดว่าตัวเองชอบเมืองไทย นั่งอยู่กลางทะเลบนโฮมกระเทง แต่ก่อนที่จะรู้ว่ากระเทงคืออะไร เฮ้ยต้องเดินทางอย่างไกลมากเหนื่อยมากๆ เดี๋ยวให้ดูกันดีกว่าว่าลูกเดินทางมาอย่างไร ตอนนี้เรากำลังจะไปสมุทรสงครามอ่าจะไปนอนโฮมกระเทงนะครับ จริงๆงงรู้จัก Homestay แต่โฮมกระเทงไม่รู้จัก เดี๋ยวดูว่าเป็นยังไง คิดว่าต้องไปนอนกับชาวบ้านนะครับ คิดว่าอยู่ในทะเล แต่จริงๆแล้วยังยังยังไม่แน่ว่าคืออะไร ทำให้คิดถึงบ้านมากที่อเมริกาเราจะมีดนตรีเป็นเป็น street musician อยู่ทุกที่ แต่มีความรู้สึกว่าไม่ค่อยเห็นในกรุงเทพ สุดยอดนะ อืม แป๊บหนึ่งครับพี่ อ้าว เจอแล้ว <laughs> ที่ว่าหาย นั่งก็ ห้าสิบนาที ไม่ถึง สิบบาท ถูกมาก ครั้งแรกที่นั่งรถไฟในเมืองไทยเกือบยี่สิบชั่วโมง แล้วก็ต้องเข้าห้องน้ำนะครับแล้วห้องน้ำมันแบบที่ต้องนั่งย่องๆลูกเป็นครูสอนโยคะใช่ไหมเรามีความรู้สึกว่าสิบสองปีที่ลูกฝึกโยคะมันพัฒนาเพื่อจุดนั้นที่สามารถนั่งยองๆใช้ห้องน้ำบนรถไฟที่กำลังจะวิ่งเร็วมาก ทำไมเขาต้องวัดความสูงนะ นั่งรถแค่ชั่วโมงเดียวรู้สึกเปลี่ยนบรรยากาศได้เยอะจากวงเวียนใหญ่ไปถึงมหาชัย เหมือน ชัดเจนว่าได้ออกจากกรุงเทพแล้ว
นั่งเรือ ข้ามฟากไปแล้วก็ไปเที่ยวบ่ายโมงครึ่ง
อันนี้จะ เห็นเยอะในเมืองไทยว่ามีร้านที่ขายเฉพาะ รองเท้าบูทหรือเฉพาะส้มมันร้านขายแค่อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ อเมริกาไม่ค่อยมีแบบนี้ อันนี้เป็นแหล่งที่ที่ชาวประมงจะเอาพวกกุ้งปลาหมึกเอาออกมาขาย เหมือนข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา เพียงแต่ว่าน้ำนี้น่าจะสะอาดกว่า ดูแม่น้ำเจ้าพระยามันค่อนข้างจะมืดสีดำนะแต่อันนี้ก็ ก็คงจะ ลงไปเล่นได้
ล่องเรือมาหารัก สักคนรวยหรือจนให้ใจรักแน่ เจ็ดย่านน้ำ
จริงๆน่าจะมีสะพานนะมอเตอร์ไซค์ต้องข้ามรถไฟต้องข้าม มันง่ายกว่านั้นอย่างมากถ้าสร้างสะพาน ถึงแล้วนะครับอันนี้เที่ยวสุดท้ายจากท่าฉลอมจะตาต่อรถไฟอีกชั่วโมงครึ่งไปถึงแม่กลองแต่อันนี้สถานีรถไฟที่สวยที่สุดที่เราเจอมันโรงมาก
พี่ อยู่ไกลถึงท่าฉลอม แต่พี่ไม่ตรอมเพราะรักพยอม ยามยาก ออกทะเลจะหาปลามาฝาก
แล้วคนมามาเส้นนี้เยอะไหมครับ
จะเยอะก็วันเสาร์อาทิตย์วันหยุดนักขัตฤกษ์หรือวันสำคัญที่มีงานหลวงพ่อประแหลม
แล้วเรานั่งประมาณประมาณชั่วโมงหนึ่งใช่ไหมถึง
ชั่วโมงประมาณชั่วโมงไม่ ถ้าจะช้าหน่อยก็สิบนาที
แบบนี้ลูกเคยเห็นนานนานแล้วหลายหลายปีที่แล้วก่อนที่ลูกมาเมืองไทย เป็นเป็นช่องท่องเที่ยวของอเมริกาเข้ามาไทยเที่ยวที่เมืองไทยเส้นนี้เลยนะครับแต่นี่ครั้งแรกที่เห็นอันจริงนะครับ ถึงแล้วครับแม่กลองเราก็ได้นั่งรถไฟของทททเที่ยวรถไฟครึกครึ้งเศรษฐกิจไทยคึกคัก คนไทยได้นั่งฟรีตลอดเวลา